วิดีโอการเก็บตัวอย่างเลือดที่ปลายนิ้ว โดย Health for Health ก่อนเริ่มลงมือทำเราขอแนะนำให้ท่านดูวิดีโอสาธิตและอ่านคู่มือให้เข้าใจ เพื่อให้การใช้งานเป็นไปอย่างราบรื่น หากเป็นไปได้ให้ผู้ใช้งดอาหาร แปด ชั่วโมง เพื่อผลลัพธ์ที่ถูกต้องแม่นยำ และดื่มน้ำอุ่น สอง แก้ว ก่อนทำการเก็บตัวอย่างเลือดอย่างน้อย สามสิบ นาที เพื่อให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เมื่อท่านได้รับชุดตรวจแล้ว นำอุปกรณ์ออกจากกล่อง และตรวจเช็คว่าได้อุปกรณ์ครบหรือไม่ ตามคู่มือที่แนบมาในกล่อง ห้ามทิ้งกล่อง เพราะจำเป็นต้องใช้เพื่อการนำส่งไปรษณีย์ จากนั้นใช้โทรศัพท์สแกนเพื่อเข้าที่เว็บไซต์ของเรา เพื่อลงทะเบียนชุดตรวจ โดยกรอกรหัสชุดตรวจที่ได้มา หลังจากนั้นล้างมือให้สะอาด และแช่มือข้างที่จะเจาะในน้ำอุ่นเป็นเวลา สอง นาที เมื่อเสร็จเรียบร้อย เปิดฝาหลอดเก็บเลือด และตั้งหลอดลงในช่องที่จัดให้ เช็ดนิ้วมือด้วยแผ่นแอลกอฮอล์ แนะนำให้เจาะนิ้วนางหรือนิ้วก้อยข้างที่ไม่ถนัด เตรียมเข็มนิรภัยสำหรับเจาะเลือด บิดจุกที่ปลายเข็มออก วางนิ้วที่จะเจาะบนพื้นแข็ง จากนั้นกดที่ก้นเข็มลงบนปลายนิ้ว จนได้ยินเสียงคลิก ควรใช้หนึ่งเข็มต่อการเจาะหนึ่งครั้งครับ เช็ดเลือดหยดแรกด้วยกระดาษทิชชู่สะอาด จากนั้นค่อยๆยื่นหยดเลือดลงบนหลอดเก็บเลือดตามปริมาณที่กำหนด นวดฝ่ามือลงมาถึงนิ้วมือ โดยลักษณะนวดลงทุกๆ สามถึงสี่ วินาที ห้ามบีบอย่างแรง เพราะอาจทำลายตัวอย่างเลือด การยืนในขณะที่เก็บเลือด และให้มือต่ำกว่าข้อศอก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของเลือด หลังจากนั้นทำความสะอาดบริเวณที่เจาะเลือด และแปะพลาสเตอร์ เมื่อได้เลือดถึงขีดที่กำหนดแล้ว ปิดจุกฝาให้แน่น และค่อยๆกลับหลอดไปมาอย่างน้อย สิบ ครั้ง เพื่อให้เลือดสัมผัสเจลภายในหลอดที่จะช่วยรักษาสภาพของเลือด ทั้งนี้เลือดก็อาจจะสามารถจับตัวเป็นก้อนได้ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติครับ ขั้นตอนต่อมาให้กรอกข้อมูลลงบนแผ่นเลเบลที่ให้มา และติดรอบหลอดเก็บเลือด นำหลอดเลือดใส่ซองซิปล็อกที่ให้มา กรอกข้อมูลหน้าซอง ปิดซองให้สนิท พร้อมนำส่งไปรษณีย์ไทยใกล้บ้านคุณ ในขั้นสุดท้ายเราจะแจ้งผลตรวจออนไลน์ทางเว็บไซต์ของเรา ที่ท่านลงทะเบียนไว้ โดยเมื่อผลตรวจและคำแนะนำแพทย์พร้อมแล้ว จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน โดยทั่วไปจะได้รับผลภายใน สอง วันทำการ หลังจากเลือดส่งถึงแลบแล้ว Health for Health ตรวจสุขภาพง่ายๆ ได้ที่บ้าน